กุ้งสุกค่ะ100ค่ะ
นี่100 บาทนะครับ ยกครก นะครับ
เอาน้ำอะไรไหมคะ อันนี้ของเราเหรอ ถั่วต้มค่ะคุณแม่
สวยๆนะครับมา ยั่วๆกันก่อนนะอยากให้ทุกท่านได้มา เที่ยวกันนะครับที่อ่าวประจวบนะมากินยำแซ่บๆนะยำร้านเจ๊เล็กนะครับนี่ผมให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ก็มานั่งกัน กินยำริมหาดเนี่ยนะครับนี่ที่นั่งกันเป็นแถวเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้สามารถนั่งกินได้หมดเลยนะครับถ้าเป็นวันธรรมดานะตรงนี้สามารถจอดรถได้อย่างที่ท่านเห็นนะครับแต่ว่าศุกร์เสาร์เข้ามาไม่ได้นะครับเขาจะปิดถนนเป็นถนนคนเดินนะครับ นี่ฮะ ก็สำหรับริมอ่าวประจวบในวันธรรมดาเนี่ยนะครับก็จะมี อาหารเนี่ยหลากหลายเลยตลอดแนวอ่าวเลยนะครับเนี่ยผมให้ดูนี่ฮะ เห็นเต็นท์นะดูตามเต็นท์นะครับนี่นะ ก็จะมีแบบ เรียงรายกัน ตลอดเลยนะครับ นี่ฮะเป็นวิว สวยๆนะครับกับยำแซ่บๆนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูยำเจ๊เล็ก อ้าวนี่ตอนนี้เจ๊เล็กโดนยังไม่เลิกโดนลุมเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะโอ้โหนี่ยังลุมกันอยู่เลยนะครับ นี่ลุมกันเต็มหน้าร้านเลยนะครับก็มา เที่ยวกันได้นะมาเที่ยวมาชิมยำกันนะครับตั้งพิกัดมาที่ถนนคนเดินอ่าวประจวบก็ได้นะครับหรือว่าตั้งพิกัดมาที่สะพานสลามวิถีก็ได้นะครับ นี่นะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูยำกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมพาเดินข้ามถนนเลยดีกว่านี่นะไม่ต้องตัดนะเอาแบบ เรียวๆยาวๆกันไปเลยนะครับ นี่นะ
จ้า
<laughs> นี่นะครับตอนนี้เจ๊เล็กกำลังยุ่งผมไม่คุยกับเจ๊เล็กนะ
จ้า
ไม่ได้โกรธกันนะเขายุ่งอยู่
2,000นี้ละค่ะ พี่ซานเป็นกุ้งสดเหรอลูก
นี่ได้ดูเมนูเจซันด้วยวันนี้คลิปนี้
มา
ของเจซันเอาเป็นอะไรวันนี้
คุณซันน่ะสั่งไว้ตั้งแต่ถ่ายแล้ว
ลาบกุ้งสด เดี๋ยวขอดู
ได้ลูก
โทษนะครับ
เดี๋ยวนะคะช่อง YouTube นะสั่งตั้งแต่ถ่ายนะเก็บครกเดียวแล้วมาคุณมุกนี่แหละ
นี่โอ้โหนี่ของเจซัน
อันนี้คุณซันนะคะ ลาบกุ้งสดใส่จาร่า
นี่ ทันชนัน Channel
นะคะ
ถ้าพี่โจบอกทันชนัน channel
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่นะ
ที่ไหนนะลูกที่ไหนอะลูกจ๋า
ลาบกุ้งสด
สั่งไปหรือยังลูก
อีกหนึ่งเมนูนะโดน
กิฟเหรอ
นี่ของเจซันนี่เอามายั่วนี่นะเปิดคลิปมา
ขอสองบ้านแล้วคุณกิฟเลยนะคะจ้า เอาไหมนะ
นี่โอ้โหน่าทานมาก
พี่ซันไปเลยนะ
นี่นะครับ
ไปไกลๆเลยลูก
<laughs>
ไม่ต้องค้าขายลูก
นี่นะ
แล้วอ๋ออันนี้ไม่เผ็ดมาก
อันนี้เป็น
จ้ะ
นี่ด้วย
ทะเลสุกไข่แดงค่ะคุณเอก
ทะเลสุกไข่แดงนะครับ
จ้ะ ช่องคุณลุงเนี้ยเหรอคะ
ครับสวัสดีครับปักหลัก Channel นะครับ
FC คุณลุง
ครับขอบคุณครับนี่วันนี้มาเจอ FC อีกแล้วนี่ครอบครัวปักหลัก Channel นะครับ
แต่อย่าไปยุ่งกับลุงเพราะลุงเขาเจ้าชู้
บ้าข่าวลือไม่มี
จ้ะ
นี่โอ้โห
เดี๋ยวคุณแม่ไปกับพี่นะลูกนะบอกหันไปเจรจาคุณแม่ให้หน่อยนะ
น่าทาน
ว่าแม่ขอทำบิลอีก2 ใบนะลูก
จานนี้
เห็นไหมว่าตักไปเยอะนะคะไม่ได้เอาขึ้นมาแต่งหน้านะ
นี่นะครับแบบ ทะเลสุกไข่แดง
คิดไปแค่140นะ
นี่นะถ่ายรูปด้วย
ไม่ได้เอาเวอร์เอาวังนะ
นี่นะครับ
แบ่งกันจ้า แล้วก็ยำกุ้งสดนะคะลูกไม่ใช่สด
ยำกุ้งสด น่ากินครับน่ากินมากเลย เห็นแล้วน้ำลายไหลนะ
แต่ดีนะที่รีบมาเพราะอะไรนะ
จานเมื่อกี้
เจ๊เล็กจะเข้าใจอันแรกก็เป็นสด
นี่นะ
จะได้นี่ไงลูก
อันนี้สั่งมากี่เมนูครับเนี่ย3 เมนูนะครับ
จะได้ไม่เสียของนะ โกหกคุณเอกมี4 รายการ
อ๋อ4 รายการ สี่อ๋อสั่งจนจำไม่ได้ นี่4 รายการนะครับ
แล้วก็แกล้งโกหกคุณเอก
<laughs> อันนี้มาจากไหนนะครับ บางสะพานอ๋อ บางสะพานน้อยใช่ไหม
หนูจังหวัดประจวบ
ใหญ่ใหญ่อ๋อมีน้อยมีใหญ่ด้วย
ว้าว พูดเป็นใน ลั่น อันนี้สะพานบางสะพานน้อย
อันนี้สะพานน้อยนะครับ อันนี้สะพานบางสะพานใหญ่นะ ครับ Facebook ปักหลัก Channel นะครับ
สตรอเบอรี่
นี่นะติดตามใน YouTube แล้วก็ติดตามใน Facebook ได้นะครับ นี่นะครับ
คนละอย่างแต่หนูเคยเจอไหมว่าคนเดียวกิน4 อย่าง
<laughs>
ใครมาบิดรถลดฟุตบาท
<laughs> นี่นะ มีหนุ่มน้อย
ผลไม้
มาบิดรถหน้าร้าน
ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวคุณพี่นะคะครกสุดท้ายแล้วนะคะ
นี่นะครับครกสุดท้ายแล้วนะ
ลูกค้าเคยเจอครกสุดท้ายใจแทบขาดไหมคะไม่ใช่คนรอนะคนยำ
<laughs> นี่นะครกสุดท้ายยำนานๆนะครับ
ครกสุดท้ายใจแทบขาดอะ
<laughs>
ไม่ใช่คนรอคนยำเนี่ย
คนยำนะ <laughs> นี่เดี๋ยวมาลุ้นกันครกนี้เป็นอะไรนะครับ ของครอบครัวปักหลักชาแนล
ผลไม้รวมคุณเอก
บางสะพานใหญ่
จ้า ใหญ่จริงการันตี
ครับ <laughs> นี่ติดตามใน YouTube แล้วอย่าลืม แอดเฟซได้นะครับ
อะไร
ฮะ <laughs> อยากไปเที่ยวบางสะพาน เขาบอกทะเลสวยตรงนั้น
บางสะพานมีหาดอะไรน่าเที่ยวบ้างอะลูก
บางเบิด อ๋ออันนั้นน้อยแล้วบางสะพานใหญ่ อะไรนะ เกาะอะไรเอาอีกที
บ่อทองหลาง
อ๋อเกาะทะลุ อ๋อบ่อทองหลาง
เหรอแล้วมีเกาะทะลวงนะ
เอ้ย add เฟซมา add เฟซมา
แล้วยังไม่เสร็จกับวันนี้นะ พวงเกาะทะลวง คุณเอกชอ
นี่ถ้าเกาะทะลุต้องมาเกาะปักหลัก
บ ร้อยค่ะร้อยทอง
<laughs> นี่สี่เมนูน่าทานเลยนะครับไปแล้ว
อันแรก140
นี่นะครับสี่เมนูนี้นะไม่ถึง300 บาทนะครับ
พี่แล้วก็คุณพ่อนะคะ
แบบคุ้มจุกๆเลยนะครับ นี่นะครับ
ได้ลูกเอาไปไม่ได้ไม่ต้องคิดตังค์
ไปแล้วนะครอบครัวปักหลัก อยากชวนมาเป็นครอบครัวปักหลักด้วยกัน
พี่ป้อยืนก่อนคุณแม่ไปไหนแล้วเนี่ย
มีน้ำรอ
แซลมอนกุ้งสดมะม่วง นาของแม่ก๊อฟนะคิดไป150 บาทลูก นารับรู้นะแม่บอกแล้วนะ แม่ก๊อฟอะ150 บาทเดี๋ยวแม่จะหยอดไปครกที่สี่ ส้มตำหอยแครง ส้มตำหอยแครง
ได้บอกเลย <laughs> ชอบบางไปชอบไปบางสะพาน ทะเลสวย
จะไปหาดเหรอ
ไปหาด
หาดอะไร
<laughs> เมื่อกี้เขาบอกมี เกาะทะลุไปเกาะทะลุ
ถ้าได้เที่ยวสุดน่าจะเป็นบ้านพี่เขา เย้
<laughs> อันนี้ตำหอยแครง
ปลากระพงไม่ถึง
ฮะเจ๊เล็กยืนตรง <laughs> ตกใจ
บอก เปลี่ยนเป็นอะไรไหมคะ ทะเลสุกแล้วแม่ทาน นะ กุ้งสด ใส่ถุงนะคะ จ้ะ
นี่ กุ้งสดนะครับ มาแล้ว ยำแซ่บๆสั่งได้เลยนะครับเขียนบิลให้น้อยหนานะครับ ฝาก ID Line ไว้ด้วยนะ
อะไรลูกแม่
<laughs> ไม่จะได้ตามไงพอยำเสร็จแล้ว
เดี๋ยวน้อยนาแม่ขอเวลาแป๊บสิลูกแม่ปรุงอยู่นะลูกนะ ข้าวโพดมะม่วงอ่ะลูกไม่หอม ข้าวโพดมะม่วง จ้ะ
นี่ ข้าวโพดมะม่วงไม่หอมนะครับ
ดูแลคุณพี่ก่อน100 200 270 บาทค่ะคุณพี่ คุณแม่อยู่ครกที่สี่นะคะ เดี๋ยวแอบมองให้เขาแล้วก็หนูนี่แหละแล้วมาคุณป้อนะ เออ ใช่ก็ไล่ตามคิวที่บอกหนูอะไรเพิ่ง3 เจ้า
ครับใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวนะครับ
แต่ที่บอกนะแคร์ลูกค้า
นี่น้องมินนี่นะ
จ้ะ ก็คุยนะ ใส่แมสก็คุยไม่ถนัดปาก ไม่ใส่ก็ไม่ได้
ฮะมีก้ามปูแกะด้วย นี่เดี๋ยวดูหน้าครกไหน
ค่ะ เนี่ยทะเลสุกน่าทาน
นี่ทะเลสุกนะครับน่าทานมากนะครับ
จ้ะ
ทะเลสุก100 เดียวนะครับนี่
คุณพ่อจบอันนี้ทำคุณพี่ครกเดียวแล้วคุณป้อนะคะ
นี่อันนี้เป็น ตำหอยแครง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ด้วย
ครับ
นะอังคารไปวัด
ไปวัด
เมื่อวานอะ มาตั้งร้านแรกเก็บร้านสุดท้าย เจ๋งไหมล่ะคะ
นี่ยืนยาวอ่าวประจวบนะเจ๊เล็ก
ว่าไปแล้วสั่ง 4 ทุ่มยังยำอยู่เลย100 200 27คุณพี่เอาประกอบแถมคุณพี่ไปถุงค่ะขอบคุณค่ะ นะจะยุ่งแค่ไหนเราก็ต้องไหว้ลูกค้าให้สวยเหมือนเดิม
ครับนี่
นะคะ คุณแม่ใส่ถ้วยเหรอลูกไป
ใส่ถ้วยนะครับนี่
ไปหาพี่น้อยหนาเนี่ย โอ้ย น่าทานเนี่ย
นี่นะครับแบบ
นะแซลมอนกุ้งสดเนี่ยเด็กๆนะ
แซลมอนกุ้งสดเด็กๆ
เนี่ยแต่ยังไงก็ต้องคิด150 บาท
<laughs>
แม่น่ากิน กุ้งแห้งกระถั่วไหมลูก
น่าทานมากนะครับ
ได้แล้วคุณพ่อ100%จ้าใช่ลูกนะ
นี่
คุณพ่อ100%นะคะ มาคุณพี่ชื่อคุณไรลูก ได้สักครู่นะคะ น่าทาน
แซลมอนนะครับ
คุณกิฟไปทานเมื่อไหร่เอ่ย ดึกๆเนี่ยจะดูแลให้แต่ม่อนไม่จำเป็นจะไม่ใส่ไปในน้ำยำเลย
ดึก
เพราะว่าอะไรนะคะมะนาวนี่มันตัวร้าย
ๆครับทำแซลมอนสุก
มันไม่มีฟันมันไปกัดแซลมอนยุ่ยเลย
อ๋อเอาไม่มีฟันแล้วกัดได้ไง
มันร้ายจริงๆ ไม่รู้ทำไมมันใช้ความ
<laughs>
อะไรของมันไม่รู้นะคะ
นี่ก้ามปูนะอันนี้เด็ดสุดชอบมากก้ามปูแกะ นะครับ ก้ามปูแกะแถวบางสะพานใหญ่ <laughs> น้อยหน่ารู้ใจอ่ะ
มาคุณป้อพามามีมากำกับรสชาติเลย อ๋อหอมเจียวไปเลยไม่คิดเงินลูกไป ลูกจะเอาห่อสองห่อ
3 2 1 action นี่
อยากนั่งรถคันนี้ นะ
นั่งไม่ได้คันอันเนี้ย
โอเค
เพราะไม่มีตังค์ซื้อ
<laughs> จ้า เดี๋ยวนี้จบเจ้านี้แล้วต่อลูกแล้วนะคะ ไว้นา
นี่ยำแซ่บๆสั่งได้เลยนะครับ
น้อยหนาทำไมอะลูกแม่ใช้สมาธิยำอะ เดี๋ยวป้าเล็กยำเจ้านี้แล้วป้าเล็กทำให้เลยนะ ไม่ต้องคิดที่ว่าจะเอาเงินป้าเล็กมาซื้อยำป้าเล็กหรอก
<laughs> จะกินนะ
มาช่วยเก็บไฟได้ทิปไปเป็นร้อย
อ๋อ อ๋อ
เอาเงินหนูมาจ่ายหนู
<laughs>
<laughs> เย็นกันนะลูกนะแป๊บเดียวลูก ไม่นานจ้ะ เบาบินไปแล้วตอนนี้เป็ดเสร็จแล้วเหลือแค่6 ใบ ใบละ2 อย่างเอง
ครับ เอาเลขศูนย์หายไปตัวนะ
แต่ถือว่าเบาแล้วนะของบ้านคุณพ่อยืนโอ้โห
<laughs>
ยืนแย่ค่ะ
อันนี้ของมาสั่งกี่เมนูครับเนี่ย
หอยแครงแม่
<laughs> สี่เมนู สี่เมนูนะครับ
ไหนอะลูกต้องมา
นี่อันนี้เป็นทะเลสุก
มาสุกกุ้งสุกค่ะ100อ่ะ
นี่100 บาทนะครับ อันนี้ยังไม่มีน้ำยำนะ อ้าวมีเปมาด้วยนี่นะครับ
เรายอมเสียเวลาตรงนี้เพื่อความใส่ใจให้ลูกค้านะคะ
นี่นะสองจานนี้แบบ จานกลมบวกจานเป มีไข่ปูด้วย โหสดนะสิ <laughs> นี่ ใบที่สามมาแล้ว นี่ครับยิ่งดึกยิ่งดึกยิ่งแซ่บนะ นี่ยิ่งดึกยิ่งมีแต่เมนูแซ่บๆมาแล้วทั้งนั้นเลย อันนี้จานที่สามนะครับ สามหอย
อันนี้100 บาทอันนี้150อันนี้200 นะคะ
อันนี้ 200นะครับ
เบ็ดเสร็จเซตนี้500 บาท
500 บาทนะครับ3อย่าง3เมนูนะครับ นี่มีแซลมอนด้วยนี่เจ๊เล็กยกครก นะครับ
เอาน้ำอะไรไหมคะ ก็ช่วยซื้อน้ำเดี๋ยวประหยัดให้ จะเสียเงินให้ผู้หญิงคนนี้ก็ต้องเสียอย่างคุ้ม
ทร
คุณป้าแค่มองหน้าตาจะพอที่จะ
เด็กๆบอกทรมานใจมากนะครับ
สมการรอคอยไหมคะ เดี๋ยวพอไปชิมก็ค่อยว่ากันอีกที
โทษนะครับ
คุณแม่ช่วงเวลาคอยก็2 ชั่วโมง แม่ค้ายืนแต่งหน้าจานอีก2 ชั่วโมง4 ชั่วโมง
ครับ
เดินทางกลับ20 ชั่วโมง1 วันพอดี
หนึ่งวันพอดีนะครับ
แล้วพี่เอกอยากอยู่ตรงนั้นกี่ชั่วโมง
อยากยืนนานๆ
นานแน่
นี่นะพอเห็นแบบนี้แล้วมีความสุขนะ
ค่ะ คุณแม่ว่าจะให้ทานพรุ่งนี้เดี๋ยวคุณแม่โกรธ
อือหือ
นี่ของเราเหรอถั่วต้มค่ะคุณแม่
นี่นะครับแบบ ประทับใจชุดนี้มาก
เดี๋ยวนะ อันนี้200 300 450 บาทค่ะไม่ใช่500นะคะ คุณแม่หนูบวกผิดเอง หนูขอทำการมอบให้คุณแม่ค่ะ
นี่ครับส่งมอบส่งมอบ
ส่งมอบให้คุณพ่อค่ะ
นี่นะครับ
ส่งมอบอีกรอบค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
อือหือ
ค่ะ
นี่หมดตู้แล้วนี่นะครับ
เดี๋ยว ก่อนคุณขอบวก
นี่ของแถมจากเมืองประจวบนะครับ
เดี๋ยวทอน50 บาทนะคะ ป้าเดี๋ยวนะคะยำปูม้าไข่แดง
นี่นะครับตอนนี้ลูกค้าก็รุมล้อมกันหน้าร้านเต็มไปหมดแล้วนะครับ
ลูกค้าน่ารักน่ารักทั้งนั้น
นี่ลูกค้าน่ารักทุกคนเลยนะ
จ้า
ครับ
น่าเอ้ยพี่ใส่ถุงไปด้วยลูก
นี่ลูกค้าน่ารักทุกท่านเลยนะ
พี่คนน่ารักเนี่ยลูก
ใส่เป็นอะไรดีครับ
ฮัลโหล
ใส่ถุงขอถ้วยนะครับ
นะ
ใส่ถุงแถมถ้วย
จ้า แล้วร้านนวดนะลูกนะ เด็กๆใส่ถ้วยไปเลยเหรอลูกจ้า
นี่ครับ
ปูม้าไข่แดง70 บาทค่ะลูกจ๋า
อันนี้ 70 บาทนะครับ
ไปลูกจ๋าหาน้องหน่อย70 ลูก
ครับ 70 บาทนะครับ
ลูกฟังเจ๊เล็กนะเจ๊เล็กคนใจดีนะ
นี่
เอาไปไหนกันล่ะ
อ๋อบนเวที
จะใส่จานให้พิเศษนะ จะแถมให้ด้วยอ่ะ แถมต้องเยอะๆเอาไหมล่ะ
เอาไหมเอาไหมถ้ากินแถวนี้นะ กินแถวนี้เดี๋ยวแถม อ๋อ
คุณแอมแป๊บเดียวนะคะ
มา
รอคุณแอมมานะ
เปิดมาตรงนี้นะครับมาถึงณจุดนี้ เราเจอ ถาดเงินนะครับ เมนูถาดเงินนี้ต้องมีอะไรเด็ดๆแน่นอน นี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเป็นเมนูอะไรนะ เมื่อกี้ว่าเด็ดแล้วนี่เด็ดสลัตีกว่า
จ้า เด็ดสลัตีผีหลอกอ่ะ
นี่สลัตีผีหลอก <laughs> เดี๋ยวผมหนีไปบางสะพานใหญ่นะ
<laughs> แล้วนะคะ
นี่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นจานเงิน
มาน่ะมาเปิดนี้เลย
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่า
อันนี้ไปข้างหลังก่อน
ถาดเงินคืออะไรนะครับ
น้ำเปล่าน้ำโค้กมีขายนะคะ
นี่ อันนี้มาฝัน
มาเอาเงินให้คุณลุงไงนะ
ข้าวโพดนะครับ
ได้ค่ะเนี่ยเรายืนได้เลยแหละเดี๋ยวหนูทำต่อเลย
ครับ เอาอะไรเพิ่มไหมครับ
ว่าของมันยังมีอยู่รอให้มาดีกว่า ต้องไปรีบร้อน
ครับกลับแล้วเหรอครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับติดตามช่องกับ
มีเบอร์
Facebook ด้วยนะครับ
มีเบอร์ทิ้งไว้บ้างไหมลูก
โหอันนี้ ถาดนี้ นี่นะครับเดาเอานะถาดนี้เจ๊เล็กจะทำอะไรนะแบบ ยังไม่จบยังไม่จบ <laughs> ดู นี่โอ้โห
ปลากรอบนะลูกเนื้อ ตัวเล็ก เดี๋ยวน้าเล็กทำน้ำยำให้แล้วลูก
นี่ประกอบ
นะ เอาพอไหมอะ
พอไหม
พอไหมลูก
พอไหม
นี่เขามาช่วยมาเล็กเก็บไฟอยู่ต้องรู้ว่าใครเป็นใครนะลูกนะ
นี่
เอาหน้ากินให้หมดเถอะ ป้าเล็กเอาลูก50 บาทพอ
50 บาทนะครับ
และเอาถาดมาคืนด้วย
ถาดนี้
ยินดีโลกนะ หาพี่น้อยหน่า
50 บาทนี่ตอนนี้นะครับเจ๊เล็ก
แต่น้องเอ็ม
ผักหมดแล้วอันนี้เอามากองกำลังเสริมนะครับ
ต้องสัญญาเอาถาดมาคืนป้าเล็กนะ
อันนี้เป็นตะกร้าที่3แล้วนะครับ
คุณอะไรนะเดี๋ยวแม่ดูบิล
นี่นะส่งมอบให้น้องๆไปนะครับ50 บาท
เมื่อกี้คุณ เดี๋ยวนะคะ
นี่
ไข่แดงสีแปล
ครกนี้นะครกนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไร หมึกจืดมาแล้ว
คุณแอมน่ารัก ยิ้มก็หวาน สักครู่นะคะ มาจดของคุณพี่ให้มามีหน่อยยำปูม้า
นี่ ปูจืดไข่แดงแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวมีอะไรอีกนะ หอยแครง
ผลไม้นะ ถ้าหอยแครงไม่ถึงหนึ่งที่นะต้องยังไงต้องให้คุณแอมนะ
นี่นะครับ
สักครู่นะคะ อ๋อหรอ อ๋อเอาคืน พี่หวานแต่ได้แค่120 โล บอกว่าหอยแครงอีกที่ไม่ได้ พี่หวานจะเปลี่ยนเป็นอะไรไหมอะเนาะ นี่เอาของเสริมขึ้นมาแล้วนะคะ
นี่ตอนนี้ของเสริมแล้วนะครับ
ทุกวันนี้นอนหลับยังนึกว่าอ้าวนอนแล้วเหรอ ยังไม่ได้นอน
<laughs>
ตื่นไปตลาดอีกแล้ว คุณแอมจับของนี้คุณแอมนะเนี่ยนะ
จดด้านนี้ได้เลยนะคะพี่มีเมนูหน้าร้านเลยจ้ะ
อุ้ย เอา นะคนเราต้องอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริง
ครับ
มันหล่นก็หล่นนะสิใครจะไปตั้งใจ นะฮะ
โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลัง